นักเรียนมาดูตัวอย่างที่ 19 นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ เขาให้อินทิเกรต cosec กำลัง 3x dx นะครับนะเนื่องจากกำลังคี่นะครับนะเขาเสนอแนะว่าให้ทำในรูป by part นะครับนะครูก็เปลี่ยน cosec กำลัง 3x dx ให้อยู่ในรูปของ cosec x คูณกับ cosec กำลัง 2x dx นะครับตัว cosec x คือให้เป็น u นะครับแล้วก็ diff u เทียบ x เสีย diff cosec ได้ลบ cosec cot แล้วก็เปลี่ยนเป็น du dx นะครับตามต้องการตรงนี้ แล้วก็ให้ dv นะครับ dv เท่ากับก้อนหลังเท่ากับ cosec กำลัง 2x dx นะครับนะอินทิเกรตทั้งสองข้างนะครับนะก็ได้ v เท่ากับอินทิเกรตของ cosec กำลัง 2x dx นะครับอินทิเกรต cosec กำลัง 2x dx ได้ลบ cot x นะครับก็จัดการมาใช้ในสูตรของ by part ทีนี้นะครับอินทิเกรต u dv เท่ากับ u v ก็หยิบแต่ละค่ามาแทนเลยนะครับ uv ลบอินทิเกรต v du นะครับแล้วก็ได้เลยตัวนี้ สุดท้ายตรงนี้มันติดอยู่ที่สมการที่ 1 อีกเห็นไหมตัวนี้ครูต้องดำเนินการต่อนะครับครูจัดการกับก้อนนี้ต่อนะครับครูไปเปลี่ยนรูปของ cot กำลัง 2x ตัวนี้ ให้อยู่ในรูปของเอกลักษณ์นะครับ cot กำลัง 2x ก็เป็น เท่ากับ cosec กำลัง 2x ลบ1นะครับนะแล้วก็เอา cosec ตัวก้อนหลังนี้นะครับนะคูณแจกแจงเข้าไปนะครับคูณแจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะครับก็จะได้ออกมาเป็นอินทิเกรต cosec กำลัง 3x dx ลบ อินทิเกรต cosec x dx อินทิเกรต cosec ได้ลบ ได้ ln นะครับ ln absolute cosec x ลบ cot นะครับนะครูก็ได้เป็นสมการที่2นะครับเพราะฉะนั้นจากสมการ 1 กับ2นะครับเราก็จะได้ว่าตัวนี้จากโจทย์ไหม อินทิเกรต cosec กำลัง 3x dx นะครับก็เท่ากับเนี่ยของข้อ1นะครับตัวสมการ 1 ก็ต่อเนื่องกันนะครับลบ cosec x cot x แล้วก็ลบ พอตรงนี้ก็เราทำแล้วของสมการ 1 ก็ได้มาเป็นสมการ 2 ตรงนี้ก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับนะลบแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบวกเซตเนื่องจากมันมีลบอยู่ข้างหน้านะครับจากเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้สังเกตนิดนึงเห็นไหมนะครับอินทิเกรต cosec กำลัง 3x dx ทั้งสองข้างของสมการนี้มัน คือตัวนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นย้ายข้างเซตไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้เป็น2อินทิเกรต cosec กำลัง 3x dx นะครับพอเป็น2อินทิเกรต cosec กำลัง 3x dx โจทย์ต้องการแค่อินทิเกรต cosec กำลัง 3x dx นะครับ2คูณอยู่ก็ย้ายไปหารแค่ทางขวานะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบเลยเป็น อินทิเกรต cosec กำลัง 3x dx นะครับที่ต้องการก็คือเท่ากับลบ1ส่วน2 cosec x cot x บวกเศษ1ส่วน2 ln absolute ของ cosec x ลบ cot x บวก c นะครับได้ตัวนั้นนะครับ